สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ LongperdpaiOracle Channel นะคะ Pick a Card วันนี้หัวข้อใครจะติดต่อเข้ามาในเดือนสิงหาคม มีเรื่องทั้งหมด 3 กอง กองที่ 1 เลข 8 กองที่ 2 เลข 3 กองที่ 3 เลข 2 อาจจะสลับกันนิดหน่อยสามารถเลือกจากตัวเลขหน้าไพ่หรือว่ากด time stamp ใน description ข้างล่างก็ได้นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลย กองที่ 1 เลข 8 เนี่ย เอาจริงๆอาจจะมีความแบบว่า อารมณ์ร้อนโกรธง่ายหายไวไหม สามารถเป็นคนที่เกิดวันอังคารได้นะคะ เดี๋ยวเราขอเช็คพลังงานของคนที่เลือกกองที่ 1 หน่อยนะ ว่าในช่วงนี้เป็นไงบ้าง The Hermit 7 เหรียญ 2 เหรียญ The Moon แล้วก็ Queen ถือถ้วย ซึ่งเป็นคนอ่อนไหวง่าย คิดเยอะคิดมากมากๆเลย ลัคนาราศีที่ขึ้นจากหน้าไพ่นะตรงนี้นะ มีมีน กรกฎ มีกัน ธาตุดิน เลข 2 เลข 7 ธาตุไฟ ถ้าไม่ใช่ธาตุไฟจะเป็นคนที่ในช่วงที่ผ่านมามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ขัดแย้ง มีปัญหา มีคอนฟ lict เลข 5 ได้ค่ะ ช่วงนี้พลังงานของคนที่เลือกกองที่ 1 เลข 8 เนี่ยค่อนข้างที่จะสันโดษนิ่งอยู่ในพื้นที่ตัวเอง เก็บตัวไม่สุงสิงไม่วุ่นวายอะไรกับใคร มีบ้านให้อยู่ มีที่ให้อยู่ ไม่ได้เผชิญปัญหานะ แต่แค่รู้สึกว่า อยากอยู่เงียบๆ อยากอยู่คนเดียว อยากพยายามที่จะ คุยกับตัวเองหน่อยว่าในช่วงนี้ฉันเป็นอะไรต้องการอะไรจะเอาอะไรแบบไหน โฟกัสไปที่เรื่องเงินซะเป็นส่วนใหญ่หมุนเงิน มีแต่ไม่ได้ดูติดขัดนะ แต่แบบว่าแค่ไม่ออกสังคม แค่ไม่ดูฟุ่มเฟือยหรือว่าแสดงออกที่แบบว่ามันดู อู้ฟู่ในเรื่องของการเงินให้คนอื่นเห็นอะไม่แสดงออกในเรื่องนี้เลยแล้วก็กลายเป็นคนที่แบบว่ามีความสุขกับการอยู่กับตัวเองหาทางออกด้วยตัวเองเวลาเจอปัญหาอะไรหรือว่ามีอะไรก็คุยกับตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกถามความต้องการของตัวเองเป็นหลักโดยที่แบบว่า ไม่ได้มานั่งเชื่อฟังคนอื่นหรือว่านั่งขอความคิดเห็นเป็นคนที่แบบ ไอ้ตัดสินใจไม่ได้อะตัดสินใจไม่ได้จริงๆเพียงแต่ว่า ไม่ได้แบบว่าทักไปหาเพื่อนสัก5 คน 10 คนเพื่อขอความคิดเห็นอะไรเงี้ยไม่พยายามที่จะพิจารณาไตร่ตรองทุกอย่างด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยพูดหรือว่าปรึกษาหรือว่าแชร์เรื่องอะไรที่เราเจอไปให้คนอื่นรู้เก็บไว้กับตัวเองทีนี้ในช่วงนี้อาจจะมีความคิดกังวลอยู่ลึกๆในใจหรือเปล่าเป็นความกังวลเกี่ยวข้องกับปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆที่เคยมีเกิดขึ้นมาแล้วในชีวิตและคาดว่าณวันนี้ก็อาจจะยังเกิดขึ้นอยู่แล้วเราก็กังวลว่าแนวโน้มในอนาคตมันจะเจออีกปะวะก็เลยบอกว่าอยากอยู่นิ่งๆมีความสุขกับตัวเองไปก่อนโฟกัสที่การกินการดื่มแล้วก็ความสบายใจของตัวเองเพราะรู้เลยว่าเป็นคนแบบว่า ใจอ่อนเวลามีใครเข้ามาทำอะไรเราก็จะคอยตาม ขอเช็คลัคนาราศีเพิ่มแล้วกันเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ มีน คนเกิดวันเสาร์ มังกร กุม แล้วก็เมถุนค่ะ น่าจะเป็นพวกสองบุคลิกปะ สองบุคลิก มีความดุ มีความเป็นผู้ใหญ่ ผ่านความอดทนมาเยอะมากๆ เจอหลากหลายเรื่องราว แล้วก็ emotional อ่ะ เป็น feel แบบ บางทีก็ไม่เข้าใจว่าตัวเองรู้สึกอะไร มาขอดูหน่อยว่า ในเดือนสิงหาใครจะเป็นคนติดต่อเข้ามากองที่ 1 ใครจะติดต่อกองที่ 1 เข้ามาในเดือนสิงหา ใครจะติดต่อกองที่ 1 เข้ามาในเดือนสิงหาคม ขอดูหน่อยนะว่าใครจะเป็นคนติดต่อ กองที่ 1 เข้ามาในเดือนสิงหาคม 5 ดาบ 1 ไม้ 5 เหรียญ 5 ถ้วย 7 ไม้ คนเนี้ยที่จะติดต่อเข้ามา รู้สึกว่า เคยมีปัญหากันมาก่อนหรือเปล่า ไม่บอก status ไม่ได้ ไม่สามารถบอกสถานะหรือว่า status ว่าเคยเป็นอะไรมาก่อนได้ แต่รู้แค่ว่าคนคนนี้เรากับเขาน่าจะมีปัญหาในเรื่องคำพูด การเจรจา การสื่อสาร ความรู้สึกไม่ดี การเอาชนะ การทรยศหักหลัง หรือว่าการแทงข้างหลัง การพูดจาที่แบบว่า เอาตัวเองเป็นหลัก โดยที่ไม่สนว่าความรู้สึกมันจะเป็นยังไง น่าจะเจอกันในเรื่องการงานหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากๆได้เลยไม่ว่าจะอยู่ใน status ไหนอะนะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ คุยได้เจอได้แต่ไม่ deep talk แล้วก็รู้สึกเหมือนว่าไม่ค่อยสนิทใจกันเหมือนเดิม สร้างความเสียใจไม่เราสร้างความเสียใจให้เขาก็เขาสร้างความเสียใจให้เรา ในอดีตที่ผ่านมาคนคนนี้อาจจะเคยพยายามเข้าหาเรา และเราก็ตั้งอุปสรรคใส่เขาแบบปิดกั้นเขาไม่ให้เขาแบบว่า compete ในการเข้ามาในชีวิตเราหรือ เราพยายามเข้าหาเขาแล้วสลับกันเป็นเขานั่นแหละที่ปิดกั้นเราได้หมดเลย ความสัมพันธ์นี้คุยกันไปได้เรื่อยๆ เดินทางด้วยกันได้ ใจลึกๆนะ รู้สึกว่าเหมือนคนที่ไม่เคยคบกันเลย แต่ว่าน่าจะมีปัญหาหรือประเด็นกันมาก่อน หรือถ้าเคยคบกันก็ มันเอาแน่เอานอนไม่ได้อะมันเป็น feel แบบว่า ก็เคยคิดนะว่าเรากับเขาเนี่ยจะต้องแบบว่าลงเอยกันได้แน่นอนทุกอย่างจะต้องดีมากๆแต่พอได้ลองคุยลองคบกันจริงๆเราก็รู้สึกว่ามองไม่เห็นทางนั้นงั้นก็ตามมีตามเกิดละกันอะไรแบบนี้ งั้นขอดูเพิ่มว่า แล้วไอ้ที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยในเดือนสิงหาจะติดต่อมาในเรื่องอะไรจ๊ะ ก็อยากจะทราบ ติดต่อมาในเรื่องอะไรเอ่ย ว้าว10 ดาบ1 เหรียญคิดถึงหรือเปล่า เขาเป็นคน take action ก่อนแล้วเขาก็เป็นคนทำให้มันพังหรือเปล่า สลับกันได้ไหม ได้แต่น้อยน้อยกรณีมากๆ The Tower 8 เหรียญ2 เหรียญเหมือนเขาจะติดต่อมาประมาณว่า คือก่อนหน้านี้มันพอมันมีปัญหากัน แล้วเขาก็รู้สึกว่าตอนเราอยู่ด้วยกันเราก็ปรับตัวเข้าหากันนี่ฉะนั้นรอบนี้การเข้ามาในชีวิตน่าจะคิดว่าเราเป็นความสบายใจเป็นคนที่สบายใจที่สุดหรือเปล่า ไม่ว่าจะในสถานะไหนนะแล้วก็ติดต่อกลับมาประมาณว่าเขา move on ไม่ได้ เจ็บช้ำเหลือเกินกับการอยู่ตรงนี้เศร้าใจเหลือเกินยังเป็นห่วงเป็นใย คิดถึงจังเลยรู้สึกดีมากๆรู้สึกถึงความผูกพันที่มีกับกองที่หนึ่ง เฮ้ยแต่เราทะเลาะกันอะเข้ามาชวนทะเลาะเข้ามามีปัญหาเขาบอกว่าเธออะเป็นคนพังอีโก้เขาลง เป็นคนทำให้อีโก้เขาแบบว่าแทบจะไม่เหลืออะไรเลยเธอไปพูดจาดูถูกหรือไปทำอะไร ที่มันรู้สึกแบบเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจเขาปะแล้วหลังจากนั้นหลังจากการกระทำของเธอมันทำให้แบบความสัมพันธ์มันเปลี่ยนไปและการกลับมาในครั้งนี้เขาก็เหมือนจะแบบว่า เสียใจมากอะ ยังขอกลับมาปรับความเข้าใจหน่อย อยากจะมีกันอยู่ในชีวิตประคับประคองกันไปต่อ รู้สึกเห็นถึงความมั่นคงความสบายใจอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันดูมีความสบายใจกันต่อไป อยากมีกันอยู่อยากให้เธอยังอยู่ในชีวิตเขาเป็นส่วนหนึ่ง ในชีวิตเขาก็ได้แบบว่าไม่จำเป็นจะต้องระบุว่าใน status ไหนแต่ว่าขอแค่ว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาเขาอยากได้แค่นี้กลับมาพูดคุยกันมันมีข้อตกลงกันเขารู้ว่าเธอไม่มั่นใจในตัวเขาแล้วหรือว่าไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์นี้แล้วว่าเราจะเป็นเพื่อนจะเป็นคนคุยหรือว่าจะเป็นอะไรกันได้แล้วแต่เขาบอกว่ายังอยากให้กลับมาอยู่นะยังอยากเป็นห่วงเป็นใยกลัวที่จะเสียเธอไปมีสภาวะ กักสูงมาก อาจจะกลับมาขอทำข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้โอเคค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่1ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็แอค Longperdpai นะคะ คนที่เลือกกองที่ 2 เลข 3 เป็นคนที่อารมณ์ร้อนหุนหันพลันแล่น ถ้าไม่ผมหยิกผิวคล้ำก็จะต้องเป็นคนผิวขาวที่ดูค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองมากๆ ทำอะไรตามใจตัวเองนะ แล้วก็กล้าได้กล้าเสีย เน้นในเรื่องของการลุยการบุก การ take action หนักมากๆ แล้วก็อาจจะ productive หรือรู้สึกแค่ว่าแบบก็ต้องทำให้มันสำเร็จเพราะไม่มีใครทำอะไรถูกใจเลยก็ได้ บางคนทำอาชีพเกี่ยวข้องกับทหารตำรวจได้ หรือคนที่อยู่กับของมีคมอะไรอย่างเงี้ยได้ หมอฟันอย่างเงี้ยเขาก็อยู่กับของมีคม ทำความสวยความงาม ช่างทำเล็บ ช่างตัดผมก็ของมีคมนะ ลองดูว่ามีหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเช็คพลังงานสำหรับคนที่เลือกกองที่ 2 ในช่วงนี้ก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ขอเช็คพลังงานก่อนนะ คนที่เลือกกองที่ 2 พลังงานในช่วงนี้เป็นไงบ้างเอ่ย The Lover The Lover 6ถ้วย 6ถ้วย 8ไม้พลังงานก็ดูดีนะ อ๋อ 6 ดาบ แล้วก็ Devil ค่ะ ได้สำหรับเป็น The Tower เมถุน มังกร คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันเสาร์หรือเปล่า เลข 6 เลข 8 เลข 6 ในวันเกิดได้ ธาตุเดี๋ยวเรามาเช็คกันอีกทีนึงแล้วกัน ในอดีตที่ผ่านมาเพิ่งทะเลาะกับใครบ้านแตกมาหรือเปล่า มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เจอเรื่องที่แบบว่าหนักหนาสาหัสแยกย้ายกันออกมา หรือบางคนเนี่ยไม่ได้ทะเลาะหรือว่ามีปัญหากับใครแค่มีในเรื่องของการซ่อมสร้างการต่อเติม การกระทำบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้วางแผนไว้ จับได้ว่าเขามีมือที่3 ไปรู้ว่าใครสักคนหนึ่งมีความลับอะไรเงี้ยก็ได้ แล้ววันนี้ตกอยู่ในสภาวะที่รักสามเศร้าตกหลุมรักมีความรักอยู่ในห้วงบรรยากาศความรัก แต่เป็นในห้วงบรรยากาศที่เริ่มต้น คนเก่าก็ยังนึกถึงคนเก่าก็ยังเสียดาย คนใหม่ก็ดูเหมือนอยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์ เข้ามารอให้เราแบบว่า ก็หันมาหาฉันบ้างสิ มองหาฉันบ้างสิ ในช่วงนี้คนที่เลือกกองที่2เดินทางบ่อย อยู่ไม่ติดกับที่ หรือถ้าอยู่ติดกับที่ก็จะรู้สึกว่ามันจะเด่นในเรื่องของการสื่อสารคำพูดการเจรจา มีการแบบว่าส่งสารตลอด ไปเรื่อยๆ แล้วก็ในช่วงนี้นะ ถ้าจะเดินทางหรือถ้าจะทำอะไรก็จะตกอยู่ในสภาวะที่จำใจ ไปด้วยความจำใจออกจากความสัมพันธ์ด้วยความจำใจ ไม่เต็มใจที่จะอยู่ไม่ค่อยแฮปปี้ที่จะอยู่สักเท่าไหร่หรือถ้าเป็นในเรื่องความสัมพันธ์ก็อาจจะมองหาใครสักคนหนึ่งที่จะพาเราออกจากปัญหาหรือความ toxic เพื่อที่จะไปเจอสิ่งใหม่ๆหรือเปล่า แต่มันจะเจอไหมล่ะน่าปัญหา เพราะรู้สึกว่ากองที่2ก็ยังยึดติดหรือว่ายังอยู่กับอะไรเดิมๆอยู่ ไม่ได้มีใจแล้วแหละ ใจไม่อยู่แล้วไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานอยากย้ายงานอยากไปให้พ้น หรือปัญหาเรื่องหนี้สินภาระที่จำใจจะต้องจ่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ มัน อยู่ด้วยแค่แบบว่ากายหยาบปะ จิตคือแบบไม่อยู่แล้วอะแต่แค่รู้สึกว่ามันถอนตัวออกมายาก ไม่รู้ทำไมเหมือนกันเช่นสมมตินะ อยาก คือไม่ได้อยากดื่มแล้วอะพูดถึงเรื่องแอลกอฮอล์อย่างเงี้ยไม่ได้อยากดื่มแล้วแต่ว่าพอไปเจอเพื่อนอะแล้วทุกคนมันก็ดื่มแล้วเราก็เลยดื่มแต่เราก็รู้ตัวอยู่ดีว่าเราไม่ได้อยากดื่มแล้วแต่ก็หาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่าเฮ้ยแล้วทำไมถึงฉันไม่ปฏิเสธแล้วทำไมฉันถึงดื่ม หรือความสัมพันธ์เนี้ยกับคนเก่าอะก็ไม่ได้รักแล้วนะรู้นะว่าไม่ได้รักไม่ได้โหยหาแล้ว แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าออกมาไม่ได้จะเป็นสภาวะนี้นะคะ การงานก็แบบว่าไม่ได้อยากอยู่แล้วไม่มีใจแล้วที่ไปก็มีเหมือนกันแต่ทำไมฉันถึงไม่กล้าลาออกสักทีอะไรอย่างเงี้ย ขอเช็คลัคนาราศีเพิ่มนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2เมษ ถ้าไม่ได้เป็นที่1ฉันก็ไม่เอา เมถุน ทอรัสราศีพฤษภราศีเมถุนแล้วก็ราศีสิงห์ใช่ถ้าไม่ได้เป็นที่1ฉันก็จะไม่เอา คนเกิดวันศุกร์เพราะว่าฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ โอเคขอดูหน่อยว่าแล้วใครจะติดต่อกองที่2เข้ามาในเดือนสิงหาคม ใครจะติดต่อกองที่2เข้ามาในเดือนสิงหาคมคะ ใครจะติดต่อกองที่2เข้ามาในเดือนสิงหาคม10ถ้วย The Hierophant อัศวินถือถ้วย 9ไม้ 5ถ้วยโอเค คนที่จะติดต่อมาเนี่ย เขาเคยเป็นคนที่แบบว่าสร้างความ toxic ในตัวเราอะ ในอดีตที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่แบบว่าสร้างความคิดเยอะคิดมากสร้างความกังวลให้กับเราหนักมากๆ แค่รู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมาถ้ามีคนนี้เกิดขึ้นในชีวิตอะเธอจะรู้สึกทั้งรักทั้ง love hate relationship หรอแต่เธอรักเขามากเลยนะแต่เขาแค่แบบว่าสร้างปัญหา สร้างความเครียดให้เธอแล้วรู้สึกแบบบีบให้เธอ วิตกกังวลนอนไม่หลับอะไรเงี้ยจากเขา ครอบครัวก็ได้ คนที่เปรียบเสมือนครอบครัวแฟนเก่าครอบครัวลูกหรืออะไรก็ได้พันธะภาระอะไรเงี้ยได้หมดเลย ครูบาอาจารย์คนที่เคยสั่งเคยสอนแต่ว่า คือมันมีความรู้สึกดีอยู่นะ ประมาณ 90% แต่แค่รู้สึกว่าช่วงเวลาหนึ่งเขาสร้างความ toxic สร้างความเครียดความกังวลให้กับเรา ติดต่อกลับเข้ามาอยากพูดคุย เป็นคนที่เราเริ่มที่จะปิดกั้นแล้วก็มีกำแพงใส่เขาละ เป็นคนที่เรารู้สึกว่ากล้าๆกลัวๆที่จะเปิดใจคุยกับเขา อาจจะเป็นเพื่อนที่เราเคยสบายใจมากๆก็ได้ ให้ใจไปเต็มร้อยแล้วรู้สึกห่างกันแล้ว แล้วก็รู้สึกแบบว่าไม่กล้าคุยไม่กล้าล้ำเส้น มีการปิดใจ ให้อยู่ในสภาวะที่แบบไม่ได้ตัดเพื่อน ไม่ได้ตัดการเป็นคนคุยหรือว่าไม่ได้ตัดเขาออกจากชีวิต แต่ก็แค่มีระยะห่างไม่ให้เข้าใกล้มากเกินไป แล้วก็เป็นคนที่ทำให้รู้สึกเสียใจรู้สึกเศร้า หรือรู้สึกด้อยค่าตัวเอง รู้สึกว่าโอ๊ยฉันเนี่ยมันไม่มีดีแน่นอนเลย มันรู้สึกเสียใจจังเลยอะไรเงี้ยอ่ะแล้วกลับมาทำไม อยากจะทราบเหตุผลว่ากลับมาทำไมจ๊ะ กลับมาทำไมเอ่ย <laughs> คนรักหรือเปล่า The Lover Queen ถือไม้ The Magician แล้วก็7ถ้วย 5เหรียญ แค่รู้สึกว่าการกลับมาของเขาเนี่ยเหมือนจะกลับมาแสดงความรักความรู้สึกดีเหรอ กลับมาให้เธอระวังนิดนึงเนาะ เขาเคยหักหลังหรือเขาเคยทำอะไรที่แบบว่าไม่ดี เขาว่าเหมือนคนที่ไปไม่รอด ไปแล้วแบบว่า ไปไม่สุดอะ ไปไม่สุดแล้วก็อยากกลับมา อยากกลับมาเพราะว่าพะวงหน้าพะวงหลังอะ ตอนไปมันก็ยังเสียดาย มันก็ยังมองกลับมา ระหว่างคนมีครอบครัว มีเจ้าของแล้ว กลับมาในชีวิต อยากติดต่อกลับมา เพราะว่ารัก แสดงออกสุดๆ อยากจะได้ ชอบอะ ชอบตอนนี้ของเธอมากๆ เธอเป็น working woman เธอเป็นคนที่มีเสน่ห์ เธอเป็นคนที่ working man workaholic เข้าสังคมเก่ง ดูเชิด ดูเฉิดฉาย มันดูมีความชายออกมาในตัว จากความมั่นใจในตัวเองของคนที่เลือกกองที่2 เขาก็เลยอยากที่จะเข้ามาพูด อยากที่จะคุย อยากที่จะเก็บไว้ในชีวิต อยากเอาเป็นช้อยเป็นตัวเลือก แต่ระวังนิดนึงว่า มันจะรู้สึกดีกันในช่วงเวลาสั้นๆ อดีตเคยผ่านมาแล้ว เรียนรู้จากอดีตนะคะ เป็น love bombing มากๆ เบื่อง่ายคนคนนี้ที่เราคุย สาเหตุที่เราปิดกั้นหรือมีกำแพงใส่เขาอะมันก็เป็นเพราะเรื่องของการที่แบบว่า เขาก็ดูไม่ได้โฟกัสในชีวิตเราขนาดนั้น เขาก็ดูเชิดใส่เราเหมือนกัน เขาก็ดูแบบว่ามันเมินเราเหมือนกัน แล้วช่วงแรกๆมันดี มันคุยกันดีมากๆ แล้วหลังๆมันก็จะมีสภาวะที่แบบว่าเหนื่อยอะคุยกันไม่รู้เรื่องเลย หรือไม่รู้สึกว่าไม่น่าจะมีอะไรคุยกันต่อได้เลย ฉะนั้น ก็ ให้ระวังตัวนิดนึง ไม่ว่าใครจะติดต่อกลับมาหรือใครจะมามีอะไรในบทบาทในชีวิตในช่วงนี้ให้วางตัวนิดนึงว่าอย่าคล้อยตาม อย่าวิ่งเต้นตามเขาไปซะทุกอย่าง มีจุดยืนของตัวเอง เพื่อคงความน่าเข้าหาตรงนี้ไว้ ประมาณนี้ค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 2 ใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ ส่วนใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็ แอค longperdpai ได้เลย กองสุดท้ายกองที่ 3 แต่ว่าเป็นเลข 2 เด่นในเรื่องของการเดินทางผิวขาวได้ ถ้าผิวไม่ขาวจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ อารมณ์ลังเลโลเล ไม่แน่ใจ ช่วงนี้มีแต่เรื่องของการเดินทาง ยานพาหนะ การเดินทาง เดินทาง เดินทาง อาจจะไปในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับน้ำก็ได้ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานสำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 หน่อยนะคะ กองที่ 3 ในช่วงนี้พลังงานเป็นไงบ้างเอ่ย พลังงานกองที่ 3 ในช่วงนี้เป็นไงบ้าง พลังงานช่วงนี้ดุเวอร์ ควีนถือดาบ คิงถือถ้วย หนึ่งไม้ สี่ดาบ แล้วก็7ถ้วยค่ะ ได้สำรับเป็น8ถ้วย ธาตุลมธาตุน้ำนะ เด่นมาก เลข7เลข8เลข1เลข4 คนเกิดวันอาทิตย์พุธเสาร์ ดุอะ ช่วงนี้ดุ คือก่อนจริงๆพื้นฐานน่าจะเป็นคนใจดี แบ่ง part ก่อนว่ากองที่3เนี่ยมี2บุคลิก คนภายนอกจะรู้สึกว่าเราดุเราเหวี่ยงเราวีนเราเข้มจังเลย เราดูหงุดหงิดง่ายเราดูอารมณ์เสียจังเลย แต่คนรู้จักเขาจะรู้ว่าเราเป็นคนแบบว่าอะไรก็ได้ใจดีคุยสิขอคำปรึกษาได้ให้คำปรึกษาได้ดี ชอบที่จะทำอะไรสนุกสนานในอดีตที่ผ่านมาเราหันหลังออกจากบางสิ่งบางอย่างที่เรารักหรือเรารู้สึกดีมากๆหรือเปล่า ณ ปัจจุบันนะค่อนข้างที่จะเด็ดขาดกับการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของตัวเอง อาจจะเลือกตัดอะไรที่ไม่ดีออก จริงๆเป็นคนรักอิสระมากเลยนะ ชอบทำอะไรตามใจตัวเองอยากทำอะไรก็ทำ แต่พอมาเป็นณวันนี้เธอ ไม่ค่อยได้ไปไหนหรอก เป็นคนชอบเดินทางแต่ว่ามักจะอยู่ติดกับที่ตลอดเลยอะ แล้วก็ในช่วงนี้โฟกัสที่แบบว่าอยู่ติดกับที่ แล้วก็มีคนเข้ามาขอคำปรึกษาขอคำแนะนำ แต่เธอก็รู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะเธอพึ่งพาตัวเองไม่มีใครให้ความช่วยเหลือเธอได้เลย เด่นในเรื่องของการทำงาน การทำโปรเจกต์ ช่วงนี้จะทำอะไรใหม่ๆปะคะ เปิดโปรเจกต์ใหม่เน้นในเรื่องของการทำกิจกรรม ทำธุรกิจทำโปรเจกต์ทำอะไรสักอย่างอะทำใหม่ๆเด่นมากๆลึกๆก็ค่อนข้างที่จะขี้เกียจรู้ว่าควรทำอะไรแต่ก็ไม่ทำกำลังมองหา choice มองหาไอเดียมองหาสิ่งต่างๆมองหาสิ่งใหม่ๆที่คิดอยากจะทำแต่ก็เลยกลายเป็นว่ายังไม่ลงมือทำสักทีมีแต่ไอเดียไม่มีการ take action เลย เพราะว่าเสียใจเพราะว่ารู้สึกว่าฉันน่าจะทำได้ไม่ดี ไม่โอเคขอเช็คลัคนาราศีของคนที่เลือกกองสุดท้ายหน่อย สิงห์ พิจิก ธนู คนเกิดวันพุธ แล้วก็คนเกิดวันจันทร์จริงๆด้วย โอเค ขอเช็คหน่อยว่ากองสุดท้ายเนี่ย ใครจะติดต่อมาในเดือนสิงหาคม ใครจะติดต่อมาหา ในเดือนสิงหาคมกองสุดท้าย The Chariot 6ถ้วยเหรอ ตอนแรกไม่ใช่ไพ่ใบนี้นะ The Chariot 6ถ้วย ใครจะติดต่อมาในเดือนสิงหาคม ว้าว 3ดาบ จากคนรักเก่าปะ 4เหรียญ 7ไม้ ดูพยายามด้วย คนที่เธอเคย ออกมาจากชีวิตใคร จำใจออกมาจากชีวิตใคร กลั้นใจออกมาจากชีวิตใคร คนคนนี้เขากับเรามีความต่างกันมากเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ สัญชาติ นิสัย ศาสนา อายุ ไทม์โซน วิถีการใช้ชีวิตหรืออะไรก็ตามมันมีความต่างกันมากๆ แล้วก็ดูเหมือนว่า ไกลกันก็ได้ถ้าไม่ได้ไกลกันอยู่ใกล้กันก็เหมือนแบบว่าห่างกันเป็น100โลเลย คนเก่าได้ คนเก่าๆ เพื่อนเก่า ความสัมพันธ์เก่าๆ ที่ดันรู้สึกดีกับเขามากๆ แล้วก็รู้สึกว่าการมีอยู่ของเขาในชีวิตเราอะค่อนข้างที่จะ คือเรายังโหยหา ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกดี เป็นอะไรเก่าๆที่เรารู้สึกดีมากๆ ที่เรารู้สึกแฮปปี้ ที่เรารู้สึกว่าแบบ ว้าว ก็ดูแบบว่า คิดถึงจังเลย นึกถึงจังเลยอยู่ตลอดเวลา เป็นรักที่ฝังใจ เป็นคนที่เรารู้สึกว่าติดอยู่ในใจ หรือมีบางสิ่งบางอย่างที่มันคาใจที่มันอยากจะขอโทษ หรือว่าที่มันอยากจะแบบว่า ปรับ บางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้นเอาเป็นว่าเป็นความสัมพันธ์หรือว่าเป็นคนที่ฝังอยู่ในใจแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็น status ไหนหน้าไพ่มันก็อิงไปในเรื่องความรักแหละแต่ไม่อยากให้หมกมุ่นในเรื่องความรักไงก็เลยจะพูดกว้างๆว่าทั่วไปที่ทำให้เรารู้สึกเสียใจที่ทำให้เรารู้สึกฝังใจแล้วก็รู้สึกว่าดูเหมือนจะพยายามที่จะไปต่อกับตรงนี้มากๆพยายามที่จะมีอยู่พยายามที่จะ เคยพยายามหนักมากกับความสัมพันธ์นี้เคย รักมากเคยพยายามเข้าหามากเคยพยายามเพื่อให้ได้สิ่งสิ่งนี้มาหนักมากๆก็ได้แล้วก็เป็นความสัมพันธ์หรือว่าเป็นบุคคลที่เคยทำให้เราค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากนอนไม่หลับ เกี่ยวข้องกับการนึกถึงเขาอะ ขอดูหน่อยว่า แล้วติดต่อมาในเรื่องอะไร แล้วติดต่อมาในเรื่องอะไรคะ แล้วเขาจะติดต่อเรามาในเรื่องอะไรเอ่ย เดทคิงถือเหรียญเดทคิดมาแล้ว อยากขอเริ่มต้นใหม่ปะเนี่ยขอขยายเดทหน่อย เขาบอกว่าเสียใจมากที่ผ่านมา เสียใจมากๆที่มันเป็นแบบนี้ ก็รู้แหละว่า ไม่อยากทำให้เรากับเขามันต้องมานั่งคิดถึงกันอะหรือว่าต้องมานั่งนึกถึงอดีตต่างๆที่เคยผ่านมา ไม่อยากให้โฟกัสเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันเป็นอดีตแล้วอะอยากให้ทิ้งอดีตไว้ข้างหลังอะ เขาคิดมาแล้วว่าที่ผ่านมาเขาคือแบบ ไต่ตองถึงอดีตที่มันมีความห่างที่มันมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อ่ะเขาคิดมาแล้วแล้วเขาก็รู้สึกว่าอยากให้มัน เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะสำหรับเขาในสายตาเขานะวันนี้เธอดูเป็นคนดุเธอดูเหมือนคนที่เขาไม่รู้จักเลยฉันถึงบอกว่าเธอเหมือนคนที่สองบุคลิกเธอน่าจะเป็นคนที่แบบว่า พอไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วเธอน่าจะแบบตัดแบบตัดเลยไม่เอาแล้วไม่ให้โอกาสไม่มีความสัมพันธ์แล้วก็ไม่ใจดีแล้วก็ เหมือนเห็น ถ้าเธอตัดใครออกจากชีวิตอะเธอจะเหมือนเห็นเขาเป็นฝุ่น ไม่โฟกัสไม่ถามถึงไม่พูดถึงมองข้ามนั่งอยู่ข้างๆก็คือสายตามันเลยไปเลยอะไรเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าแบบอยู่ในสภาวะตรงเนี้ยไม่ไหว ชอบที่เธอดูแบบเป็นคนที่ ใจดีเห็นคุณค่าอยากพูดคุยด้วยอะไรเงี้ยกลับมาเพราะรู้สึก อยากพูดคุย เขาไม่มั่นใจหรอกว่าเธอจะคุยกับเขาไหมแต่เขาคิดว่าเธอจะให้โอกาสเขาเขาคิดว่าเธอกับเขาเนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเหมือนกัน เหมือน ตอนแรกอะที่เปิดไพ่มาก็รู้สึกว่าหรือว่าจะเป็นลูกหนี้วะ ที่เพิ่งจะมีเงินเพราะก่อนหน้านี้น่าจะตึงเงินแล้วพอตอนนี้มีจากการที่เหนียวหนี้ก็อาจจะติดต่อมาคืนหรือเปล่า ก็ได้ ถ้าไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเงินอะก็จะรู้สึกว่าณวันนี้ คือพิจารณามาแล้วว่า เราทั้งคู่เหมาะสมกันมากๆ อะไรที่มันเคยไม่มั่นใจอะนะวันนี้ไปสร้างมาแล้วไปมีมาแล้ว แล้วก็อยากกลับมาเป็นครอบครัวตั้งแต่ในอดีตแล้วถ้าไม่ใช่เรื่องรักสามเศร้าหรือว่าไม่ใช่การมีปัญหามันจะเป็นการพูดจารุนแรงการพูดจาแทงใจดำแล้วอะไรที่มันเป็นปมอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเขามีไม่ดีไม่เลิศอะไรเงี้ยนะวันนี้เขาไปมีมาแล้วแล้วเขาก็เลยอยากจะกลับมาแก้ไขอยากกลับมาพัฒนาตัวเองอยากกลับมาทำให้หลายสิ่งหลายอย่างมันดีขึ้น ก็ลองพิจารณาดูว่าอยู่ในสถานะไหนหรือรูปแบบไหนสำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 ก็จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะใครมี Pick a Card หัวข้ออะไรที่อยากให้ทำก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างหรือว่าถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็แอค longperdpai ได้เลยนะคะ